ดูดวงชาวราศีธนู นกนำพาซึ่งข่าวดี นะครับผม จะไม่ขอบอกใครทั้งนั้น นะครับ ดวงนี้เข็ดนะครับผมเข็ดไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับกลัวนะครับตอนเราได้มาเนี่ยบอกเขาทุกอย่างครับผมใครเป็นแบบนี้บ้างดวงนี้ นะครับผมได้มาเนี่ยบอกเขาทุกอย่าง แต่ทำแบบนี้สิรวยทำแบบนี้สิได้ความรักที่ดีทำแบบนี้สิครับสุดท้ายเอาไปหมดเลย เข็ดไงครับผมแล้วก็มาว่าด้วยซ้ำตอนมา เก่งตายแล้วเห็นเก่งตาย ทำเป็นมาบอกคนอื่น เป็นไงแต่ว่าฉันจะเอาแล้วเอาไปทำไมเอาไปทำไม ครับผมโดนแบบนี้หรือเปล่าท่านโดนแบบนี้หรือเปล่ามาดูดวง เอานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีนกเอาข่าวดีมาให้ครับแต่ท่านดีใจบอกคนอื่นหมดเลย นะบอกหมดปุ๊บเป็นยังไงเขาไปทำเอง ครับทำเสร็จไม่ว่าไม่ว่าอะไร กลับมาหันมาด่าด้วย ครับเจอแบบนี้หรือเปล่า นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเราองค์กรอื่นหมอซันแนะนำนี่ก่อน พระไพลีพินาศ ครับผมพระผงไพลีพินาศ ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทสัตว์โตหมู่มารผังพินาศการแก้คุณไสยมนต์ดำเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะหมอซันไม่ได้พูดเองนะลองไปหาข้อมูลดูนะจ๊ะ ครับผมครับไพลีพินาศท่านก็ลองไปพิมพ์ว่าไพลีพินาศพุทธคุณเป็นยังไงเดี๋ยวท่านก็รู้ ครับผมเดี๋ยวหมอซันแนะนำไงให้คุณพบเอาไว้แต่พบเอาไว้ ให้ทำกรรมฐาน ครับผมก็ถึงบอกว่าบางคนเขาเอาไปเอาเอาบทสวดมาด้วยอาจารย์อันนี้ถูกต้อง ใช่ไหมครับท่านเอาเอาบทสวดมาด้วยแต่บทสวดหมอซันน่ะไม่ต้องใช้บทอะไรทั้งนั้น อิติปิโสสามจบ ครับผมและเป็นกรรมฐานท่านนั่งมองพระหลวงพ่อเจ้าขาช่วยหนูด้วยค่ะนี่แหละคาถาของหมอซัน หลวงพ่อเจ้าขาช่วยหนูด้วยนะคะ ครับช่วยช่วยผมด้วยครับท่านหลวงพ่อนี่คาถาหมอซันครับผมคาถาเราเสกเองไม่ได้ แต่ผมใช้บทของหลวงพ่อนี่แหละคำว่าอะไรครับหลวงพ่อช่วยผมด้วยครับอย่างเงี้ยเกิดผลแรงมากบอกให้เพราะนั้นท่านต้องใช้ให้เป็นน่ะบางคนทำไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผมแต่หมอซันแนะนำให้ท่านพบติดตัวแล้วทำแบบนี้แล้วกันเอางี้นะได้มานะ หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับท่านมองเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติมองพระไปเรื่อยๆมองเนี่ยมองไปเรื่อยๆแล้วท่านก็หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับเล่าชื่อให้ฟังสมมติในชื่อนี้ ครับผมในกอ นามสกุลนี้จุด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 เขาทำกับผมกลั่นแกล้งเรื่องไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำเล่าเลยครับผมหรือว่ามันลอกการบ้านหนู <laughs> แล้วแต่คน มันกลั่นแกล้งหนูลอกเสร็จมันด่าหนูด้วย เล่าให้หลวงพ่อฟังร้องไห้ได้ยิ่งดีครับผมแล้วบอกว่าช่วยผมด้วยไพลีพินาศช่วยผมด้วยศัตรูพินาศนะครับ ไม่เชื่อไปอ่านในตำราดูอันนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ว่าวิธีจะอาราธนาไปหมอซันให้ทำแบบนี้ครับผมแต่ว่าบางทีไปบอกทุกคนมันบอกเหนื่อยมันจะบอกยังไง ไอ้พิมพ์บอกอ่าทุกคนทำแบบนี้นะทุกคนทำแบบนี้นะ ครับผมแล้วมันเป็นความเชื่อของหมอดูนะผมและทดสอบดูท่านลองดูเอาเป็นกรรมฐานยิ่งเป็นกรรมฐานยิ่งสดๆบอกไว้ก่อนบางคนไม่เป็นกรรมฐานมีแต่จิตใจหยาบคายมันจะมันจะเกิดผลได้ยังไงเทวดาก็ไม่ช่วยไม่ช่วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีจริงนะบอกให้เทวดา ครับผมท่านท่านนั่นเชื่อศรัทธาพระเครื่องท่านอธิษฐานกับเทวดาเพราะเทวดาสถิตอยู่ในพระเครื่อง ครับเป็นรูปลักษณ์ของพระพุทธองค์ ครับไพลีพินาศ ครับวัดบวรนะจ๊ะของแท้นะครับเขาปลูกเสกหมดแล้วนะ นะครับผมสองร้อยห้าสิบครับผมเพิ่ง สี่นาทีแล้ว พูดเรื่องนี้ครับผมมาดูดวงกันต่อดูดวงกันต่อนะจ๊ะ ดวงชะตาของท่านได้รับเรื่องราวดีๆเข้ามาครับผมเพราะฉะนั้นไม่ขอบอกใครไม่กุ้ยุ่งเกี่ยวกับใครเข็ด ครับเข็ดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวอาถรรพ์มันมีนะโลกนี้มันมีเรื่องราวเล่นลับนะนะ แล้วบางคนไม่เชื่อไงแต่ว่าท่านดูดวงท่านจะเชื่อกันอยู่แล้วส่วนมากดูสายดวงนะหมอซันบอกเลยนะเจอกันมาหมดแล้ว เออถ้าคนมามาดูดวงอะไม่ใช่อยู่ดีๆมือใหม่จะมานั่งฟังดวงนะไม่ใช่นะ นะครับผมเพราะว่ามันเจอมาหมดแล้วไงอาจารย์ผีผีมาเคาะประตูอาจารย์ อาจารย์ผีมันตะโกนอยู่ข้างหูอ่ะหมอซันก็นั่งฟังในเรื่องพวกนี้บอกอาจารย์ก็เจอเหมือนกัน <laughs> พวกเดียวกันเอาจับมือ <laughs> ผมอาจารย์ดูดวงให้เองอาจารย์ก็เจอผีของเองนั่นแหละ ผมมาเคาะข้างหูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาราชสีห์มานอนซบตักราชสีห์แปลว่าอะไรนะบางคน ถ้าหมอซันไม่พูดก็แปลว่าไม่รู้อีกนะผมราชสีห์แปลว่าเพศตรงข้ามที่มีบุญกุศลวาสนาแปลว่าคุณต้องเลือกเพศตรงข้ามให้ดีเลือกคู่ให้ดี นะผมคุณจะได้เจอคู่ที่ดีแต่ถ้าหมอดูทำนายว่าคู่ที่ดีของคุณเนี่ยคุณก็ต้องหาคู่ให้ดีด้วยไม่ใช่ได้คู่ดีแล้วมีพ่อแม่ยกให้แล้ว ไม่เอาหนูไม่ชอบแบบนี้ หน้าตามันเรียบร้อยมันใส่แว่นหนูไม่ชอบหนูชอบแบบนี้บึนบึน <laughs> กระโดดขี่ปึ๊บบิดปื๊ดนี่แหละสเปคหนูอาจารย์ <laughs> อาจารย์เจอบ่อยมากอย่างเงี้ยสเปคหนูแบบนี้เหรอบึนบึนอาจารย์ผมมาแล้วนะปื๊ด อะไรก็ไม่รู้ ครับผมเพราะฉะนั้นเลือกดีๆครับผมแต่ว่าคนนี้อาจจะเก่งก็ได้นะไม่แน่บิดโบไซโอ้ ขายลูกชิ้นหมื่นลูกครับตั้งโรงงานใหญ่โตก็ได้นะคู่ของหนู แต่บอกให้เขาอย่าอย่าเพิ่งไปเที่ยว ทำทำงานก่อนเลย เอาทำงานก่อนเอารวยก่อนแล้วมาขอฉันเร็วๆครับผมในเมื่อราชสีห์มานอนซบตากทำนายว่าอย่างนี้ ราชสีห์มานอนซบตากแปลว่าคู่ครองของท่านจะมีบุญกุศลวาสนา จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านนำพาซึ่งความสำเร็จ นำเงินนำทองมาได้มาซื้อบ้านให้มาสร้างบ้านให้พ่อแม่ นำสิ่งดีๆมานี่คือดวงชะตาของคุณแต่ว่าถ้าคุณไม่เลือกนะคุณก็ไม่ได้ ครับผมคุณต้องเลือกครับเลือกผิดคิดจนตัวตาย นะโบราณนั่นว่าไว้ เลือกผิดนะพาพาไปหาผิดแต่ไม่แน่เราไม่รู้ไงดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใครจะไปรู้อ่ะนะโกกผมสีทองอ่ะนี่แหละเศรษฐีเจ้าสัวอนาคตใครจะไปรู้อ่ะ ใครจะไปรู้อ่ะมันดูละรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้แต่ถ้าดูเบญจลักษณ์บนใบหน้าได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคก็ตามนาจบุญบารมีวาสนาดูให้ดีแล้วกัน แล้วผมการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเหรียญส่งมอบจากสวรรค์เทวดาโอนเงินมาให้เปรียบเสมือนนะจ๊ะ นะผมบางคนบอกเทวดาเมื่อไหร่จะโอนมาสักที มีด้วยเหรอเทวดาโอนเงินให้ หมอซันก็คิดว่ามันตกตำแหน่งเทวดาจะส่งมอบให้แต่ว่าหมอซันพูดให้มันให้มันมันหน่อยก็เทวดาโอนเงินให้แล้ว เทวดาตกตำแหน่งส่งมอบดวงแก้วมณีถ้าไปตำราโบราณเขาก็จะพูดอย่างนี้เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาส่งมอบถึงมือท่านแล้วนะผมในตำราก็จะว่าอย่างนั้นนะผมแต่นะผมหมอซันก็พูดให้มันมันขึ้น เทวดาโอนเงินมาให้แล้วเปิดบัญชีรอรับเลย <laughs> เลยคนนี้ก็ อาจารย์เมื่อไหร่เทวดาจะโอนเงินให้ เอ้ยมันมีคนเชื่อเลย เทวดาจะโอนเงินให้เปรียบเสมือนครับเปรียบเสมือนนะเทวดาจะส่งมอบดวงแก้วก็เหมือนโอนเงินให้นั่นแหละ ครับผมก็มือว่าดวงชะตาของท่านอ่ะ จะตกตำแหน่งที่ดีจะมีเทวดามาส่งมอบให้ ถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านต้องเชื่อเรื่องเทวดา นะครับถ้าคุณดูดวงกับหมอซันคุณต้องเชื่อเรื่องเทวดาไม่งั้นไม่ต้องดูครับผมไม่เชื่อไม่ได้ ครับผมเพราะว่าเราดูด้วยเทวดา เราไม่ใช่ดูด้วยผีมันจะมีหมอหมอดูสองประเภทนะหมอซันพูดให้ท่านฟังแล้วถ้าท่านเป็นหมอดูท่านจะรู้ หมอดูหนึ่งเลี้ยงผี จะแม่นมากแม่นอะไรแม่นเรื่องอดีต ครับถ้าหมอดูเทวดา จะแม่นเรื่องอนาคต ปัจจุบันไม่แม่นไอ้แม่นเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เหมือนผี ผีมันจะคอยฟ้อง หมอดูเลี้ยงผีมันจะกระซิบข้างหูหมอดูเว้ย เฮ้ยพ่อ แต่มีเหมือนกันนะผมแต่ว่าเราเลี้ยงกุมารทองไงมันจะกระซิบข้างหูท่านจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ฟังหมอซันเล่าเลอะเทอะไปเรื่อยนะจ๊ะเล่าโม้ไอ้หมอซันโม้ ครับผม กระซิบข้างหู พ่อคนเนี้ยทำอสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้างเดี๋ยวแต่เขาจะเขาเขาจะไม่พูดแบบอสังหาริมทรัพย์อันนี้อันนี้ไม่มี ก่อสร้างอันนี้ไอ้นี่ขายบ้านพ่อ มันจะมีอย่างนี้จริงๆครับคนเป็นหมอดูเจออย่างนี้ หมอท่านบอกให้แต่เขาไม่บอกหรอกเดี๋ยวก็หาว่าหมอดูเนี่ยบ้าขี้โม้ ครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีอย่างจริงมันมีจริงๆครับผมถ้าท่านภาวนาตัวเองเป็นหมอดูท่านก็ลองดูก็ได้ ข้าพเจ้าขอเป็นหมอดู ด้วยบารมีปู่พิเภกโหราจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดดวงชะตา มาหมดเลยบอกให้นะท่านจะได้เจอ เหมือนเปิดตาที่สามไง ครับผมมันเป็นการภาวนาตัวเองเพราะฉะนั้นการภาวนาตัวเองเป็นหมอดูไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เดี๋ยวมาแต่ไม่หมดเลยนะบอกว่าป่วยนู่นเป็นนู่นเป็นนี่ช่วยนี่ปุ๊บมาอีกแล้วโอ้โหวุ่นวายไปหมดผมบางคนก็ไม่ดูแล้ว ผมนั่งเฉยๆดีกว่านั่งทำคลิปไปเรื่อยๆแต่ผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีสิ่งต่างๆเข้ามามีเทวดาแล้วท่านก็ต้องดูให้ดีแล้วหมอดูคนนี้สายผีหมอดูคนนี้สายเทวดา หมอดูสายเทวดาก็เป็นหมอไพ่ สายเทวดาถ้าหมอผีอีกเรื่องหนึ่งต้องไปดูเอา อันนี้ไม่ยุ่ง แต่ว่าเพราะฉะนั้นในโชคชะตาหมอไพ่ก็เป็นผีก็มีนะไพ่กองผีก็มีเพราะว่าสิ่งต่างๆมันเข้ามาในไพ่หมอซันก็เลยเคยเอาไพ่ไปเผาทิ้งด้วยซ้ำเอาไฟเผาเลยไม่ใช่เผาผีผีมันไม่เผาไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นแค่เผาไพ่ให้มันไปแค่นั้นต่างคนต่างแยกย้าย ครับผมเพราะว่ามันมีที่สถิต ครับผมดูมากๆมันก็มันรวมตัวมันเล่นผีถ้วยแก้วนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวดวงนี้ตกตำแหน่งที่ดีเทวดาโอนเงินให้ อย่าพี่ไม่ อาจารย์เมื่อไหร่จะโอนไหน โอ้โหเครียดเลย เทวดาตกตำแหน่งดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาแปลว่าดวงชะตาจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเทวดาเป็นผู้ดลบันดาล โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ เทวดาโอนเงินมาแล้วยัง ผมทนไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ยหมอซันทำไงดีวะ พิมพ์ไม่ถูกเลยวะ ครับผมโอเคครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ